ซึ่งจริงๆแล้วก็หลายหลายคนเขาแบบแฟนคลับขายของแล้วบอกว่าท่าเต้นกันน่ารักมาก
ครับ
อยากให้โชว์นิดนึงหน่อยค่ะ
ทีเดียว
ดี
ทีเดียวแล้วนอนเลยนะ
อ่าค่ะ
เอาเลยนะ
ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะ
เห็นว่าพี่แจ็คซ้อมมาด้วยนี่
เออแต่มันไอ้ไอ้ท่าเด้ง ไม่ท่าเด้งๆอะทำไม่ได้
ท่านี้ต้องวอร์มบั้นเอวมากๆครับ
ให้สอนให้สอนให้สอนดีกว่าไหม
อ่ะสอน
เออสอนสอนเต้นดีกว่า
อ่ะ
เพลงมัน
ต้องฝึกร้องก่อนครับเราจะร้องว่าจึงเวียนก็
ค่ะ เออ
อ๋ออ๋ออ๋อแค่นี้ก่อน
โอเค
นะครับ
อ่ะ
ถ้าเหวี่ยงง่ายๆครับ
ครับ
ท่อนฮุกร้องว่าจะเหวี่ยงก็รักใช่ไหมฮะ
แต่เหวี่ยงก็รัก
มือไปตรงคำว่าเหวี่ยงครับมือกับขาขวา
อ่ะค่ะ
จะเหวี่ยง
โอ้
อ๋อ
พี่แจ๊คจะเหวี่ยงแรงนะ
ขอดูขอดู
ยากอ่ะ
ขอดูท่าเหวี่ยงก่อน
เดี๋ยวหลุด
เป็นเป็นคนที่ตกวิชาเต้นจริงๆแต่ก็จะพยายาม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เอาพี่แจ๊ค
เอ้ยกัน
หนึ่ง
อ่ะ
จะเหวี่ยงก็
เออ
เดี๋ยวท่านี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อน ท่าเหวี่ยงให้ไปก่อนอ่ะขอขอท่าเหวี่ยงหนึ่งสองสาม
อ่ะ เอ้ย
เสือ
ตายตัวช่วยอ่ะตายเต้นเก่งอ่ะ
โอ้ยเก่งมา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 ป้ายเรามาช่วยกันมาทุกคน
อ่าอ่ามาด้วยอ่ะอ่าอ่า
เหวี่ยงพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
ชอบท่าเนี้ย
ไม่ทำไม
แฟนๆทางบ้านดูอยู่นะครับ
แบบ
กรี๊ดกรี๊ดให้มี inner ที่ถูกต้องนิดนึง
ได้ถาม choreographer ไหมคะคนออกแบบท่าเต้นว่าทำไมต้องมีท่า
inner กรี๊ดอย่างมี
เด้ง
คือตอนแรกผมเห็นท่าที่เขาจะให้เหมือนผมเต้นเนี่ยผม
inner
ผมการหลุดตาแล้วครับ ตรงที่ถ่ายทอดเพลงนิ่มๆมาตลอดเลย
แล้วเป็นไงคะถูกใจไหม
หัวเราะครับหัวเราะได้อร่อยมาก ก็เป็นท่าประมาณเหมือนกับหยอกสาวเหมือนกับเขาเหวี่ยงเรามาแล้วก็เหวี่ยงกลับเบาๆ
อันนี้มันไม่หยอกแล้ว
หยอกหยอกเบาๆ
ก่อนที่จะติดเลทนะ
เอานั่งนี่ดีกว่า ว้าย แขกรับเชิญนะคะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกแป๊บหนึ่งพี่ป้าย
ก่อนที่จะติดเลทไปมากกว่านี้ไปพักเบรกกัน
เดี๋ยวช่วงหน้ารับสายโฟนอินทั่วประเทศเลย